สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคยเนาะแล้วก็คลิป Situationship นะคะ อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ ซึ่ง อี พี นี้เนี่ยเราก็จะมาสับไพ่แล้วก็อ่านเป็นเรื่องราวเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องของคุณ หรือว่าเรื่องของใครก็ได้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องของคุณมันก็อาจจะเป็นเรื่องในอดีตปัจจุบันหรือว่าอนาคตก็เป็นไปได้นะคะ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ ซึ่งวันนี้ที่จะใช้ไพ่สำหรับนี้นะคะ นี่ Giant Rider Waite Tarot นะคะ ใหญ่มากนะคะ อุ๊ย ไพ่มันใหญ่มาก สับยากมากๆนะคะ เราก็จะทำเหมือนเดิมแหละ แล้วก็คือเค้กภูมิใจนำเสนอมากเลยนะ เพราะว่ามันแบบว่า มัน มัน มันสามารถโชว์ให้เห็นได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ว่าแบบมันคือไพ่อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้มาแล้ว มาหลายวันแล้ว แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ใช้ เค้กอยากทำ pick a card นะ แต่ว่าเค้กเหนื่อยมากเลยอะ วันนี้คือเค้กยุ่งมาก เพราะแบบเริ่มกลับไปทำงานประจำแล้วนะคะ แล้วก็มีตอบข้อความเปิดไพ่ด้วย อาจจะตอบช้านิดนึงนะคะ ขออภัยด้วย โอเค เค้กจะตัดครึ่งนึงนะ แล้วก็อ่านเหมือนเดิมนะคะ พร้อมไหม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ ถ้ามันตรงมันก็อาจจะตรงบ้าง หรือมันอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ กับ เอ่อ เรื่องราวในชีวิตคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณสองคนน่ะ น่าจะพึ่ง ไม่พึ่งสิ คุณสองคนน่าจะตัดสินใจหันหลังให้กันมาสักพักหนึ่งแล้ว ตัวเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ย มัน มันหนักเกินไป มันแบบว่าทำให้เขากังวลนะคะ ในเรื่องของคล้ายๆการพูดคุยกันมันไม่โฟลว์อะ มันไม่เป็นไปตามธรรมชาติ มันคุยกันแล้วมันไม่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ย มันคุยกันแล้วมันหนักหน่วงอะ เหมือนแบกไม้แบบสิบลำอะ เออ มันไม่ไหวอะ ต้อง ต้องถอยห่าง ถอยห่างไป ส่วนตัวคุณเองอะ คุณก็รู้สึกว่า เออ ในเมื่อเขาไม่ได้อยากจะคุยต่อ ไม่ได้อยากจะสานสัมพันธ์ต่อ งั้นคุณก็จะไปเริ่มใหม่ของคุณเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ไม่อยากสตั๊กอยู่กับเขา เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยก็มีความฝันเนาะ มีเรื่อง เรื่องอะไรเยอะแยะเลยที่คุณอยากจะทำให้กับชีวิตของตัวเอง ถึงแม้ว่าตัวคุณน่ะจะเคยใฝ่ฝัน แอบฝัน แอบคิดลึกๆในใจว่าอยากจะให้เขาคนนั้นน่ะอยู่กับคุณ ในวันที่คุณทำเรื่องราวเหล่านี้สร้างความฝันของคุณให้มันเป็นจริงอะ คุณอยากให้เขาอยู่ด้วย คุณอยากให้เขาอยู่กับคุณด้วยในวันที่แบบ ทั้งเหนื่อย ทั้งไม่เหนื่อย ทั้งมีความสุข แล้วก็ทั้งทุกข์อะไรอย่างเงี้ย คืออยากให้อยู่ด้วย แต่ในเมื่อเขาเลือกที่จะไม่อยู่ คุณก็ต้องเดินต่อไปคนเดียว แล้วก็ทำตามความฝันของคุณไปเรื่อยๆ แบบไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่แบบทำงานหลายอย่างอะ เป็นคนที่เก่ง ทำอะไรหลายๆอย่าง แบบไม่ได้ทำจ็อบเดียว แบบทำ second job ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบมีงานเสริมอะไรอย่างเงี้ย โอเค คราวนี้ ตัวเขาอะ ตอนที่หันหลังให้กันน่ะค่ะ เค้กมองว่าไม่ใช่คุณหรอก ที่เป็นคนหันหลังให้ ให้ความสัมพันธ์นี้ก่อน เค้กมองว่าเป็นเขา เขาหันหลังให้ความสัมพันธ์นี้แบบที่ goes away แบบว่า goes away คือหายไปอะ หายไปเหมือนผีอะ แบบ อยู่ดีๆก็เงียบไป ไม่บอก ไม่มีการปิดฉากความสัมพันธ์ ไม่มีการพูด ไม่มีการบอกเหตุผลเลยว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น เราเข้ากันไม่ได้ตรงไหน อะไรหรอที่มันเป็นปัญหา บอกหน่อยสิ จะได้แก้หรืออะไรเงี้ย เขาไม่พูด เขาไม่พูด เขาแค่รู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ไหว ปุ๊บ ไปดีกว่า แล้วไปแบบไม่บอกไม่กล่าวอะ ไปแบบ sneaky อะ แบบ goes away อะ เป็นแบบเป็นผีล่องลอยหายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเขาอะ ที่เขา เขาถอยออกมา เพราะเขารู้สึกว่า เขาอาจจะไม่ได้รักคุณจริงๆหรือเปล่า เขาอะนะสงสัยในตัวเองว่า เขาไม่ได้ชอบ ไม่ได้รักคุณมากพอที่จะอดทน เอ่อ แล้วก็ปรับความเข้าใจกับคุณเพื่อที่จะแบบสานสัมพันธ์นี้ต่ออะค่ะ เขารู้สึกว่าไอ้ passion ความรู้สึกเหล่านั้นนะมันไม่มากพอ ที่เขามีให้คุณนะมันไม่ได้มากพอ เขาก็เลยถอยห่างออกมา ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณไม่รู้เลยว่าเขาคิดแบบนั้น คุณรู้สึกว่า เอาที่ผ่านมาเราก็ เราก็ดูจะเข้ากันได้ดีนะ เราก็ดูจะเข้ากันได้ดีไม่ใช่หรอ เราก็ดูแบบแฮปปี้มีความสุขนี่ที่ได้อยู่ด้วยกัน ได้คุยกัน แต่ทำไมถึงหายไปแบบนี้โดยที่ไม่มีคำตอบอะไรให้เลยสักอย่าง เขาคิดนะ เขาคิดว่าวันหนึ่งอะถ้ามีโอกาสก็อยากจะกลับมาพูดคุยกันอีก อยากจะแบบมีมิตรภาพดีๆอะ เครู้สึกว่าคุณกับเขาอะ ไอตอนเริ่มต้นความสัมพันธ์เนี้ย คุณน่าจะคุยกันได้แบบที่ โฟลว์มาก แฮปปี้มาก มีความสุขมาก เข้าใจกันดีมากอะ แต่มันเป็นแค่ความทรงจำเก่าๆ เป็นแค่ช่วงช่วงหนึ่ง หรือว่าช่วงแรกๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาคิด เขาคิดถึงเรื่องเหล่านั้น แต่เขาก็ไม่ได้คิดว่า วันไหนเมื่อไหร่ ที่จะอยากจะกลับมาแบบพูดคุยกับคุณ แต่เขาคิดว่าในอนาคตอะเอออยากจะคุยด้วยอีก คิดถึงความทรงจำเก่าๆที่แบบเคย เคยเข้ากันได้ เคยเข้าใจกันดี เคยแบบ on the same page อืม ตัวคุณน่ะ เข้มแข็งมากเลยนะ strength นี่ก็ด้วยเนาะ ตัวคุณเป็นคนที่เข้มแข็งมาก และเป็นคนที่แบบอย่างที่เค้กบอกว่าคุณทำตามความฝันไปเรื่อยๆ คือคุณแบบ คุณไม่หยุดอะ คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไรในชีวิตบ้างเนาะ แม้ว่าเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้กับคุณน่ะ แต่คุณก็ยังเดินไปข้างหน้า สร้างเงินสร้างงานสร้างฐานะ ทำตามความฝันของตัวเองจนแบบ คุณเฉิดฉายขึ้นมา คุณเฉิดฉายขึ้นมาโดยเฉพาะ เรื่องของเงิน เรื่องของตำแหน่งงานหน้าที่ทุกอย่าง คือคุณแบบ สร้างทุกอย่างได้ด้วยตัวเองอะค่ะ เออ อะไรที่คุณเคยพูดไว้ในวันที่มีเขา คุณค่อยๆทำมันขึ้นมา จนสำเร็จทีละอย่าง ทีละอย่าง ทีละอย่าง เค้กบอกแล้วว่าเขาคิดถึงความทรงจำเก่าๆ เขาคิดถึงจริงๆด้วย คนคนเนี้ย นอนอยู่เห็นปะ นอนอยู่มีดาบแทง ได้แต่คิดถึงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสีสี เป็นภาพความทรงจำอะค่ะ อืม ความทรงจำเก่าๆที่เคยมีความสุข และเค้กคิดว่าตัวเขาอะ เขาน่าจะเห็นด้วยนะ ถ้าเขาส่องคุณ ไม่ถ้าสิ เค้กว่าเขาน่าจะส่องคุณออนไลน์ แบบถ้าเขาส่องได้เขาน่าจะส่อง แล้วเขาก็ส่องจริงๆด้วย เขาน่าจะส่องคุณ ถ้า คุณคิดว่า ถ้าคุณส่องเขา เขาก็ส่องคุณ และเขาส่อง แล้วเขาเห็นอะไร เขาเห็นนี่ เขาเห็นคุณที่โตขึ้น เขาเห็นคุณที่สร้างฐานะ สร้างชื่อเสียง สร้างเงิน สร้าง ทำตามความฝันตัวเองอะค่ะ เขาเห็น เห็นสีสีตรงนี้ใช่ปะ เนี่ย เห็นปะ สีมันเหมือนเหมือนกัน อืม เขาเห็นนะคะ แล้วก็ถ้าคุณน่ะมีคำถาม มีข้อสงสัยว่ามันมีแต่คุณคนเดียวหรือเปล่าที่คิดถึงเขา มีคุณคนเดียวหรือเปล่าที่แบบทำตามแผนที่เคยพูดไว้ ตั้งแต่แรกอะ เนี่ย ไอ้ลูกโลกที่อยู่ในมือเนี่ย มีคุณคนเดียวหรือเปล่าที่รอคอยเขาที่ส่องเขาอยู่ เขาก็คิดถึงคุณเหมือนกัน แอบส่องอยู่เหมือนกัน แต่แค่คิดว่า เขาน่าจะทำเหมือนนิ่งๆ นิ่งๆ ไม่พูดไม่คุย ไม่สนใจอะไร ไม่ได้ส่อง แต่ส่อง อาจจะใช้ account คนอื่นส่อง อาจจะแบบว่ามี account หลุม account ปลอม หรือ ของเพื่อน อะไรอย่างเงี้ยว่าไป ในสายตาคุณน่ะ พอคุณแบบ เค้กว่าคุณบางคนในที่เนี้ยคุณอาจจะแบบว่า พยายามส่งข้อความไปหาเขาด้วยนะ เพื่อที่จะแบบไปถามว่าแบบเขาเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมอะไรเงี้ย แต่เขาไม่ตอบ เขาไม่ตอบ เขาไม่คุยด้วย แล้วคุณ คุณก็เลยแบบ ทำไมต้องไม่ตอบอะ ทำไมต้องเงียบ ไพ่ Hermit คือไพ่แบบเงียบเก็บตัวอะไรเงี้ยค่ะ ทำไมเงียบขนาดนั้น แค่ตอบ สมมุติคุณถามเขาว่าสบายดีไหมอะไรเงี้ย เออ เขาไม่ตอบ เขาอาจจะอ่านไม่ตอบ อะไรเงี้ย หรือบล็อกไปเลยหรืออะไรเงี้ยค่ะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่า แค่ตอบว่าสบายดีคำเดียวเนี่ยไม่ได้เลยเหรอ อะไรเงี้ย <laughs> เขาเงียบเขานิ่งมากนะคะ ต่อให้คุณทักไปหรือพยายามส่องหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาจะแบบ เก็บเรื่องของเขาไว้เงียบมาก คุณแทบจะไม่รู้เลยว่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขาบ้าง จริงๆอะนะ หมายถึงว่าเรื่องจริงๆในชีวิตเขาอะแบบ private life อะค่ะ แบบ เขา เขาเงียบมาก เก็บเงียบมากนะคะ แล้วคุณรู้ไหม พอเขาส่องคุณใช่ป่ะ แล้วเขาเห็นอะไรอะไรเยอะแยะเนาะ แล้วหลังจากที่ภาพที่เขาเห็นน่ะ เห็นอย่างนี้แล้วใช่ไหม แล้วต่อต่อไปอ่ะ เขาเพิ่งตระหนักรู้ เพิ่งตื่นรู้ และเพิ่งรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ คุณคือผู้หญิงคนนี้ คุณคือ The Empress ว่าที่แม่ของลูก อะไรอย่างเงี้ย ผู้หญิงที่มีครบ มีทุกอย่าง แล้วก็เป็นคนที่จิตใจดี เขาคิดถึงความอ่อนโยนของคุณน่ะ คิดถึงความชิลๆสบายๆเวลาที่อยู่ด้วย เขารู้นะ ว่าคุณน่ะตั้งใจกับเป้าหมายในชีวิตคุณมาก และเขาก็รู้ด้วยว่าคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะมีเขาหรือไม่มีก็ตาม เขาเชื่อว่าคุณทำได้ เขาเชื่อว่าคุณทำได้ จริงๆด้วย แล้วเค้กรู้สึกว่า ในวันที่คุณประสบความสำเร็จอะ เขาน่าจะเข้ามายินดีด้วย เขาจะเข้ามายินดีด้วย แบบที่คุณไม่ได้ตั้งตัว เขาอาจจะโทรมาหาหรือ ทำไมเครู้สึกเหมือนว่า เขาจะแบบ ถ้าคุณรู้จักคนร่วมกันนะคะ แบบมีเพื่อนร่วมกันหรืออะไรเงี้ย เขาน่าจะบอกทุกคน แล้วก็แบบ ชวนไปกินข้าวทุกคน แล้วก็บอกว่าเพื่อแสดงความยินดีกับคุณอะไรอย่างเงี้ย เล่นใหญ่อะ ประมาณนั้นอะ เออ แบบ แบบ out of the blue แบบว่า อยู่ดีๆก็โผล่มาอย่างนี้เลย แบบปุ้ง แล้วคุณก็จะงงว่า คืออันเนี้ยมันคือการเซอร์ไพรส์เนาะ แล้วอันเนี้ยมันแบบปึ้ง แบบมันแบบเล่นใหญ่มาก มันเป็นการเซอร์ไพรส์ที่คุณ คุณรู้สึกว่า ฮะ อะไรนะ คุณ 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 ตกใจ แปลกใจ ประหลาดใจมากกว่าที่จะแบบเซอร์ไพรส์แล้วแบบ ว้าว อะไรเงี้ย ไม่ มัน มันเป็นแบบ ฮะ ยินดีด้วยนะ ประสบความสำเร็จแล้ว ทำได้ตามที่เราคุยกันเลย ฮะ แล้วไอ้ที่ ที่แบบ ที่ฉันพยายามติดต่อมาตลอด ที่ฉันพยายามคุย พยายามถามว่าเป็นไงสบายดีไหม พยายามที่จะ แล้ววันที่เธอหายไปไม่เคยมีคำตอบให้เลยว่า เอ้ย เกิดอะไรขึ้น แต่วันเนี้ย อยู่ดีๆก็โผล่มา ในวันที่แบบประสบความสำเร็จแล้ว แล้วก็โผล่มา แล้วคุณก็จะแบบ ฮะ อะไรนะ พอคุณนิ่งอะค่ะ พอคุณนิ่ง นิ่งใส่เขา แล้วก็ ไอ เขาเรียกอะไรนะ action คุณ reaction ของคุณที่มีต่อการแสดงความยินดีของเขาเนี่ย มัน มันทำให้เขารู้สึกว่า เขาไม่ใช่ ไม่ใช่คนที่มีเสน่ห์ต่อคุณอีกแล้วอะ เขา เขาไม่ใช่คนที่คุณรักอีกแล้ว ไม่ใช่คนที่คุณหลงอีกแล้ว คุณไม่ได้มี passion กับเขาเหมือนตอนที่ ตอนนู้นอีกแล้ว อันเนี้ยมันทำ ทำให้เขารู้สึกได้เลยว่า ไอ้การแสดงความยินดีของเขาอะ ในวันที่คุณประสบความสำเร็จอะ มันแบบ มันไม่ work อะ นึกถึงเพลงนั้นเลย มารักทำไมตอนนี้ ตอนที่เธอเสียฉันไป ทั้งทั้งที่ฉันทุ่มให้หมดใจ เขาไม่ยอมนะคะ เขาจะทำทุกอย่าง เพื่อให้ได้คุณคืนมา ไม่ยอม ต่อให้คุณพูดปฏิเสธหรืออะไรก็ตาม เขาจะแบบ เดี๋ยวฉันจะพิสูจน์ เดี๋ยวพิสูจน์ให้ดู เดี๋ยวพิสูจน์ให้ดู อืม คำพูดมาแกเดี๋ยวพิสูจน์ให้ดู คุณก็จะแบบ จะพิสูจน์อะไรอ่ะ อย่าพูดอย่างเดียวนะ ขอการกระทำด้วย อืม อย่าพูด อย่าพูดอย่างเดียวนะ การกระทำด้วย actions louder than word นะคะ การกระทำสำคัญกว่าคำพูดนะ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบ เค้กมองว่า ถ้ามองคู่กันแบบเนี้ย เขาน่าจะมาอธิบายให้คุณฟัง ว่าตอนที่เขาหนีจากคุณไปแบบที่ไม่อธิบายอะไรเลยตอนนู้นน่ะ มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้ววันเนี้ยที่เขากล้ากลับมาหาคุณน่ะ มันเป็นวันที่เขาแบบเขาพร้อมแล้ว เขาพร้อมที่จะสานสัมพันธ์นี้ไปกับคุณอย่างจริงจังแล้ว แต่คุณน่ะ คุณรู้สึกว่า หรอ พร้อมแล้วหรอ ในวันที่ ในวันที่คุณเป็นแบบเนี้ย แต่มันผ่านมาแล้วถูกไหม แต่ในวันที่คุณเป็นแบบเนี้ย วันที่คุณร้องไห้ วันที่คุณแบบพยายามคุยกับเขา แต่เขาไม่คุยกับคุณ มันเกิดอะไรขึ้น คุณมีคำถามเต็มไปหมด แต่ไม่เคยได้คำตอบเลยอะ แล้วคุณก็ได้แต่แบบ เนี่ยดูสภาพดิ มันช้ำอะ แล้วพอเขามาเป็นอย่างเงี้ย แล้วมาอธิบายหรือมาพูดอะไรตอนเนี้ย คือมันโอเค มันอาจจะไม่ได้ช้าไปหรอก แต่ว่ามันเหมือนกับว่าเขาดึงคุณกลับไปอยู่ในวันนั้นน่ะ วันที่คุณร้องไห้เสียใจเพราะเขามากๆ คุณรู้สึกเหมือนโดนหักหลังอะ คุณรู้สึกเหมือนแบบ เราก็คบก็คุยกันมาดีๆ ทำไมถึงหายไปเฉยๆ โดยไม่บอกอะไรเลย ทำไมไม่อธิบายอะไรเลย เหมือนเขาดึงคุณกลับไปอยู่วันที่คุณเจ็บมากๆ เขาจะบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แค่คิดว่าปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเขาอย่างเดียวนะคะ มันเป็นปัญหาของความคิดเขาเอง ใจเขาเองอะ ปัญหาในตอนนั้นอะนะ ใจเขาเอง เรื่องของงานที่เขาเอาตัวเองเข้าไปแบบ ไปยุ่งเรื่องของงาน หรืออะไรอย่างนี้ด้วย แล้วก็ Five of Wands เนาะ ครอบครัว ครอบครัวเขาอาจจะมีผล หรือเคยพูด หรือเคยเป่าหูเขา หรืออะไรสักอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณ ว่ามันไม่ดีไม่เหมาะสมกันหรือเปล่า มันนั่นมันนี่มันแหละหรือเปล่า ทำให้เขาคิดมาก ตีกันอยู่ในใจ คุณก็รู้สึกว่า โอเค มันก็ ก็ เออ ก็ ก็เออ ก็รักแหละ ก็ยังรู้สึกอยู่ แต่ก็เจ็บนะ แต่ แต่ก็ ก็รู้สึกอยู่ เพราะว่าก็รู้สึกว่าคนเนี้ยคือคนที่ใช่ คิดว่าคนเนี้ยคือคนที่ใช่ เชื่อว่าคนเนี้ยคือคนที่ใช่ คุณเชื่อ เชื่อนะ แต่ก็เจ็บ แต่มันเป็นเชิงที่ว่า ถ้าเราควรที่จะคู่กัน ถ้าเราจะได้คู่กัน มันก็คงได้คู่กันแหละเนาะ อะไรอย่างเงี้ย เค้กรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ได้อยากจะพยายามขนาดนั้นเท่าตอนแรกๆที่คุณแบบรักหรือว่าชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆด้วย เขาอะ เขารู้สึกว่า คือการที่เขาเข้ามาหาคุณแบบเนี้ยเนาะ แบบเขาก็หวังนะว่าคุณจะให้อภัยจะเริ่มต้นใหม่กับเขาจะนั่นจะนี่อะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้แบบว่าเข้ามาหาคุณในแบบที่เข้ามาแล้วขอเป็นแฟนเลยหรืออะไรเงี้ย แต่เขาอาจจะแค่เข้ามาพูดคุยมาอธิบายว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ แต่เขายังไม่ได้มาแบบเฮ้ยเรามาลองคบกันจริงๆไหมรอบนี้อะไรเงี้ย เขายังไม่ได้ขนาดนั้นน่ะ อืม คราวนี้พอเขาไม่ได้ชัดเจนไม่ได้แล้วเนี่ย คุณก็น่าจะพูดไปตรงๆเลยว่า ก็ถ้ายังไม่ได้อยากจะชัดเจน อยากจะแค่แบบเข้ามาพูดแค่นี้ อยากจะเป็น friendship หรอ โอเค หรืออยากจะไปหาตัวเลือกตัวเลือกอื่นๆ คิดว่าถ้าแบบคนอื่นยังมีดีมีตัวเลือกใช่ไหม ถ้าคุณมีตัวเลือกก็เชิญ จะไป explore ไปค้นหาไปลองคุยกับคนอื่นก่อนก็ได้ เชิญ เพราะคุณน่ะผ่านจุดที่มันแบบ คุณผ่านสิบดาบมาแล้วอะกับคนคนเนี้ย แกรู้สึกว่าคุณนิ่งมาก และ energy นั้นยังอยู่นะ energy ของของ Queen of Pentacles อะค่ะ ที่นิ่งๆอะ อืม คุณพูดชัดมากเลยอะ คุณค่อนข้างชัดเจนว่าคุณต้องการอะไร คุณต้องการคนที่แบบ อารมณ์แบบ no bullshit อะ แบบว่าถ้าจะเข้ามา ก็มาชัดเจน จะทำอะไรก็ให้มันชัดเจน ถ้ามาอธิบายอยากแค่อธิบายใช่ไหม อธิบายจบแล้วใช่ไหม โอเค จะเป็นเพื่อนกันใช่ไหม โอเค อย่างเงี้ย คุณ คุณจะแบบพูดตรงๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกอะว่ามันไม่มี มันไม่มีอะไรจะแบบ คือมัน มันผ่านจุดนี้มาแล้วเนาะ แล้วตัวเขาอะ คนคนนี้อธิบายความรู้สึกไม่ค่อยเก่ง เขาไม่มั่นใจในตัวเอง จริงๆเขาเป็นคนนี้นะ คือในอดีตเขาอาจจะเป็นเป็นมีความรู้สึกให้คุณเยอะเลย แต่เขา เขาอธิบายไม่ถูกแล้วเขาไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่ใช่ว่าตอนนี้ไม่มีความ ไม่ใช่ว่าตอนนี้ไม่มีความรู้สึกนะ ยังมีอยู่ มีมากด้วย แต่ว่า ไม่กล้าพูดออกไปด้วย ด้วยคำพูดของคุณที่มันเป็นแบบเนี้ย แบบ ฉับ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  เขา เขา เขากลัวที่จะสารภาพความรู้สึก และเค้กรู้สึกว่าอันนี้ก็กลับหัวเนาะ เขายัง เขายังไม่พร้อม ที่จะให้ commitment หรือให้สถานะกับคุณ เขารู้ว่าเขายังไม่พร้อม แต่เขาปล่อยคุณไปไม่ได้ เรื่องเงินอาจจะเกี่ยวด้วยก็ได้นะคะ เค้กมองว่าจริงๆในใจเขาอ่ะเนี่ยคือสิ่งที่เขาอยากให้คุณ ให้ทั้ง commitment ให้ทั้งความรัก แล้วก็พูดความรู้สึก แต่คนคนนี้ดันพูด ปากกับใจไม่ตรงกันอ่ะ อืม ตอนที่คุณบอกว่า โอ้ย ตอนที่คุณบอกว่า ไอ้ตอนเนี้ย ที่คุณบอกว่าถ้า มีตัวเรื่องตัวเลือกอะไรอย่างเงี้ย มี option นั่นนี่ ถ้าอยากคุณคิดว่าเขามีตัวเลือกมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ คิดว่าเขาหายไปแล้วไปมีคนอื่นหรือเปล่านั่นเนี่ย ถ้า ถ้าแบบคือคุณนะคิดว่าเขาไปแบบไปเจ้าชู้ไปแบบอยากโสดนั่นนี่ คุณก็บอกเขาอะว่าถ้ายังอยากโสดยังหวงความโสดยังนั่นยังนี่ก็ไปทำอะไรของเธอซะเถอะ เออ เราก็เป็นเพื่อนกันก็ได้อะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ต้อง คุณน่าจะพูดไปในทำนองเนี้ย ว่าเขามีคนอื่น ไม่ได้อยากมี commitment กับคุณ เขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณ ขอบใจนะที่มาอธิบายเรื่องราวเก่าๆในวันนี้ เออ thank you อะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าไม่ได้จะมาสานสัมพันธ์อะไรก็ อืม โอเค ก็เป็นเพื่อนก็ได้ ถ้าไม่มีอะไรจำเป็นจะต้องคุยก็ เออ ก็ อืม อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาอะ ที่ ที่ ที่เขาไม่พูดอะ ทั้งที่อันเนี้ยคือสิ่งที่เขาตั้งใจจะให้ แต่ที่เขาไม่พูดอะ เพราะว่า เขา เขารู้สึกว่า ก็คุณพูดมาซะขนาดเนี้ย attitude การมอง คุณมองเขาซะติดลบมากๆเลย เขาแบบติดลบร้อยอะตอนเนี้ย เขาติดลบร้อยเลยในใจคุณนะ เออ เขาก็เลยไม่กล้า ทั้งที่เขาก็ไม่ได้มีคนอื่น แล้วเขาก็ไม่กล้า ไม่กล้าพูด ไม่กล้าอธิบายในเรื่อง เรื่องความรู้สึกจริงๆของเขาอะไรเงี้ย และอีกเรื่องนึงเค้กว่า หน้าที่การงานหรือเงินเขามันอาจจะมีปัญหา เขาอะอยากจะให้คุณได้ในแบบนี้เนาะ อยากจะเอาเงินให้ได้ด้วย อยากเปย์ได้ด้วย อยากอะไรอย่างเงี้ย แต่มัน มันแบบ มันให้ยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คำพูดคุณน่ะ มันทำให้เขาไม่กล้าอธิบายความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณ ยิ่งคุณคิดว่าเขา King Cup เนี่ย เซนซิทิฟนะ แล้วยิ่งคุณคิดว่าเขามีคนอื่น หรือว่าแบบมีตัวเลือกไปทำนั่นทำนี่ลับหลังคุณนั่นน่ะอะไรเงี้ย ถ้าคุณพูดในเชิงที่คุณก็พูดเรื่อยเปื่อยอะว่าแบบ เออไม่เป็นไรหรอก จะคุยกับใครก็คุย ก็ไม่ได้เป็นอะไรกันนี่อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาเสียใจนะ เขารู้สึกว่าไม่เชื่อใจเขาเลยเหรออะไรเงี้ย แหมหายไปซะขนาดนั้นน่ะ ไม่อธิบายอะไรเลยอะ ไม่เชื่อใจ อื้อหือ คราวนี้ก็ต่อมานะคะ เขาเลยแบบ โอ้ยมืดแปดด้าน ทำยังไงดี จะทำยังไงต่อไปดี จะเดินหน้าในความสัมพันธ์นี้ดีไหม เพราะคุณน่ะ ดูแบบ อยู่สูงเกิน เอ่อ อยู่สูงเกินเอื้อมจังเลย อืม จะทำไงต่อไปดีในความสัมพันธ์นี้ คุณเป็นเดอะสตาร์ แล้วเขาเป็นแบบ อารมณ์แบบว่าดอกฟ้าหมาวัดอะ เออ เขาจะทำยังไงต่อไปดี ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาด้อยกว่าคุณมาก เขาไม่เหมาะสมกับคุณเลย คุณเป็นคนเนี้ยที่มีเสน่ห์มาก มีคนชอบเยอะมาก ดูดีมาก อะไรอย่างเงี้ย คุณอยู่ห่างไกลกับเขามากๆเลยอะ เขาจะทำยังไงต่อไปดี คุณเองก็รู้ด้วยนะว่าตัวเองอะเลือกได้แล้วก็มีเสน่ห์ มีทุกอย่างที่คุณต้องการแล้ว คล้ายๆแบบว่าคุณพยายามสร้างฝันตัวเองให้มันเป็นจริงอะ เขารู้ว่าเนี่ยคือสิ่งที่เขาต้องการ ครอบครัว ภรรยา ลูก ทุกอย่าง เนี่ยคือสิ่งที่เขาต้องการกับคุณ เขารู้ แต่เขามีปัญหาเรื่องการพูด คุณค่อนข้างจะชัดเจนนะ ว่าถ้าไม่ไปต่อ ในฐานะอย่างใดอย่างหนึ่งอะ จะเป็นเพื่อนก็เป็นเพื่อน จะเป็นแฟนก็มาเป็นแฟน ชัดเจน จะซ้ายจะขวาก็ชัดเจน อย่ามาแบบ เอ้ย กลางๆดิ ไปแบบ อืม กลางๆก่อนได้ไหม คุณจะชัดเจนมากว่าจะซ้ายจะขวาเลือกเลย จะเป็นเพื่อนก็คือเป็นเพื่อนไปตลอดเลย หลังจากเนี้ยไม่ต้องมาพัฒนาแล้ว อะไรเงี้ยค่ะ คุณพูดไปอย่างเงี้ย คุณเจ็บนะ ไม่ใช่คุณไม่เจ็บ คุณรู้สึกกับสิ่งที่คุณพูด แต่คุณก็พูดออกไปอาจจะด้วย ด้วยความ ด้วยความที่ในอดีตอะ ภาพจำยังชัดเจน <laughs> คุณพูด พูดร้ายๆ พูดแรงๆกับเขาไปแบบปับปับปังปังปังอะไรอย่างเงี้ย คุณก็เจ็บนะ พูดไปอย่างนั้นอะ ซึ่งถามว่า พอพูดไปแล้วอะ เขาหวังกับคุณขนาดเนี้ย คุณคิดว่าเขาจะถอยปะล่ะ เขาไม่ถอยนะ เขาไม่ถอยนะคะ เขาไม่ยอมแพ้นะคะ ถ้ายอมแพ้จะเป็นอย่างนี้ ถอยออกมา มองหน้าแล้วก็แบบ อะไรอย่างเงี้ย ถอยออกมา แต่ไม่ ไพ่กลับหัวแบบนี้ เขาไม่ยอมแพ้นะคะ เพราะอะไร เพราะนี่คือสิ่งที่เขาต้องการ และคุณคือคนที่เขาต้องการ ไม่ยอมแพ้นะจ๊ะ โอเค ไพ่หมดแล้วนะคะ ดู ปากกับใจไม่ตรงกัน เขาก็ปากกับใจไม่ตรงกัน คุณก็เล่นใหญ่ซะ ทั้งที่จริงๆก็รักเขาอะเนาะ เอาจริงๆอะ ต่อให้คุณอยู่ใน energy เนี้ย เค้กว่าเอาจริงๆลึกๆในใจอะ คุณก็ยังชอบเขา อันเนี้ยเป็นสิ่งที่คุณมองเขาได้เลยนะ คุณก็ยังชอบเขารู้สึกกับเขาอยู่เหมือนกัน แบบ เคยชอบ เคยรักเขายังไงอะ เคยรู้สึกกับเขายังไง คุณก็ยังรู้สึกอย่างนั้นอยู่ แต่ที่ต้องพูดไปแบบเนี้ย เพราะว่าในอดีตอะ คุณเคยเจ็บ แล้วคุณคล้ายๆแบบยังไม่ให้อภัยอะ ยัง ยัง ยังอยาก ยังอยากงอนอะ ยังอยาก ยังอยากประชดอะ อืม แต่ทำอะไรเขาไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าเขาเลือกแล้วว่าเขาอยากจะได้คุณเป็นภรรยานะคะ เขาอยากได้คุณแบบมาสร้างครอบครัวด้วย เพราะฉะนั้นเขาไม่ถอยแน่นอน โอเค จบแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาฟังวันนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อ๋อ ใครที่รอตอบ ตอบไพ่ส่วนตัวนะคะ เค้กทยอยตอบอยู่นะคะ ใจเย็นๆนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs>